Super Spreading Event หรือบริเวณทั้งหลายต้องปิดเด็ดขาดจะลดการแพร่ระบาดไปได้เยอะทั้งประเทศก็พออยู่ได้ อยู่อย่างพอเพียงไปสักระยะหนึ่งก่อนจนวัคซีนมาแล้วได้กันให้ดีนะครับให้ได้ประชากรกลุ่มใหญ่พอที่จะวัคซีนสามารถป้องกันได้อันนั้นเราค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมถ้าจะให้วัคซีนได้ผลเต็มที่ในการป้องกันการระบาดในประเทศนี้ได้ในสังคมเรานะครับมันต้องได้ประมาณ 60% ของประชากร
วิกฤตไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบครอบคลุมทุกมิติ ทั่วโลกยังต้องเผชิญการแพร่ระบาดไปอีกนานแค่ไหน คนไทยต้องปรับตัวอย่างไรให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคร้าย วัคซีนจะเป็นคำตอบสุดท้าย ช่วยหยุดยั้งไวรัสมรณะได้จริงหรือไม่ ร่วมไขคำตอบ UNLOCK กับศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว